แนะนำเทคนิคแนวทางการเล่นชาร์ลอตให้เก่ง โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้หน่อย ROV จึ๋งปั๋ง
過去の哀感を断ち切る。
ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจต้องนี่เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคแนวทางการเล่นชาร์ลอตทั้งการเข้าเลนอย่างไรให้ได้เปรียบ รวมไปถึงวิธีการ combo skill rune item และพลังแฝง ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกกันนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยชาร์ลอตเป็นฮีโร่ประเภท fighter assassin ที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการยืนเลนแข็งเลนรับเลนคนเดียวได้เพราะเนื่องจากชาร์ลอตเนี่ยมีความสามารถในการต้าน CC ความสามารถในการลดความเสียหาย ที่สำคัญเนี่ยยังมีความสามารถในการ sustain HP จาก skill 2 ซึ่งถ้าใช้ skill 2โดนไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่า creep เนี่ยก็สามารถฟื้นฟู HP ได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ชาร์ลอตเนี่ยสามารถ trade lane ได้ดีมากๆเพราะถ้าหากเก็บเนี่ยก็แค่ใช้ skill 2ในการฟื้นฟู HP กลับคืนมาเท่านั้นเอง และที่สำคัญชาร์ลอตเนี่ยมันไม่ได้ใช้ mana นะครับจึงทำให้ชาร์ลอตเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยนะครับทำให้ไม่ต้องเสียเวลาและสามารถฟาร์มต่อได้เรื่อยๆ ส่วนข้อเสียของชาร์ลอตนั่นก็คือตัวของมันเป็น fighter ที่ค่อนข้างที่จะบางมากๆ และที่สำคัญยังมี damage ที่เบามากๆเลยนะครับจึงทำให้ตัวของชาร์ลอตเนี่ยแทบจะไม่ชนะทางใครในเลนของ offlane เลยนะครับหนำซ้ำเนี่ยยังออกมาแนวของการแพ้ทางด้วยซ้ำซึ่งหากอยากเล่นชาร์ลอตให้ชนะทางฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งให้ได้เนี่ยต้องอาศัยชั้นเชิงและเหลี่ยมการเล่นมากๆเลยนะครับซึ่งภายในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับชาร์ลอตให้กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับซึ่งการที่ทุกคนจะเล่นชาร์ลอตให้เก่งได้เนี่ยทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ชาร์ลอตนั้นเก่งโดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้ชาร์ลอตนั้นเก่งนั่นก็คือ cooldown นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ย cooldown ประมาณ 30% นะผมรู้สึกว่าเริ่มต่อ combo ได้ง่ายแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือ 40% ไปเลยดังนั้นเซตไอเทมต้นเกมที่ผมแนะนำให้ออกก็จะประมาณนี้นะครับประกอบไปด้วยรองเท้าลด cooldown Spear of Longinus แล้วก็ Platinum Guarded นะครับส่วนหากเจอทีมตรงข้ามที่มี CC เยอะๆหรือเจอตัวเพศ burst damage เก่งๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนรองเท้าได้นะครับแล้วแต่สถานการณ์เกมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะออกเปอร์เซ็นต์นี้มาแทบจะทุกเกมเลยนะครับซึ่งเมื่อได้ cooldown ครบ 40% แล้วเนี่ยผมจะข้ามมาขึ้นดาบแดงเลยนะครับแต่บางคนนะอาจจะขึ้นดาบอื่นก็แล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมถนัดในการออกดาบแดงมาก่อนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถขึ้น build ตามสถานการณ์เกมได้เลยนะครับแต่หลักๆที่ต้องมีนั่นก็คือรองเท้าลด cooldown Spear of Longinus Platinum Guarded ถ้าทุกคนอยากเล่นตามผมมานะในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2เซตนะครับเซตที่1เนี่ยจะเป็นเซตของ Desperate Duel นะครับซึ่งเป็นเซตที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเขาใช้กันแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกผมใช้แล้วผมไม่ค่อยถนัดนะครับเซตที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเซตของ Curse of Death นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆในส่วนของ rune เนี่ยผมใช้เป็น Onslaught 10 เมตร Assassinate 10 เมตรแล้วก็ Dragon Claw 10 เมตรนะครับต่อไปเนี่ยเราไปดูที่วิธีการเล่นภายในเกมกันเลยนะครับเริ่มเกมเวล1เนี่ยผมแนะนำให้อัพ skill 2นะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนรีบวิ่งมาอยู่บริเวณพุ่มนี้นะครับรอ creep เดินผ่านและใช้ skill 2เนี่ยให้โดน creep ทั้งหมด3ตัวนะครับจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ creep ได้ไวกว่าสุดท้ายกรณีป่าทีมตรงข้ามเป็นอ้อยหรือคู่กลางเขาเนี่ยเป็นตัวที่เดินเกมได้เร็วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับเพราะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะโดนเขามาปิดนะครับในส่วนของวิธีการ trade ในเลนของ Charlotte หลังเวล2เนี่ยนั่นก็คือการเลี้ยง stack นะครับโดยวิธีการเลี้ยง stack ในช่วงเวล2เนี่ยนั่นก็คือปา skill 1ให้โดนคนหรือว่า creep ก็ได้นะครับจากนั้นให้ทุกคนสังเกตที่หลอดนี้นะครับรอจนหลอดนี้เนี่ยลดถึงประมาณ 15-20% นะครับแล้วค่อยใช้ skill 2ในการต่อ stack จากนั้นเนี่ยก็หน่วงรอ skill 1 cooldown เสร็จนะครับจากนั้นใช้ skill 1ซ้ำตามด้วย skill 2พุ่งเข้าหาศัตรูแล้วกดโจมตีนะครับถ้าจะให้คุ้มสุดเนี่ยก็ให้กดโจมตีในขณะที่ศัตรูเนี่ยกำลังเคลียร์ creep นะครับเราจะโจมตีโดนทั้งคนและ creep นะครับจะทำให้เราเนี่ย trade lane ได้เปรียบศัตรูนะครับในส่วนของการ combo หลังเวล4เนี่ยก็จะเป็นการ burst damage นะครับประกอบไปด้วย skill 1ให้โดนศัตรูจากนั้นกด skill 2เข้าไปกด ultimate แล้วกดตีนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการ combo แบบขั้นพื้นฐานนะครับในคลิปต่อไปนะผมจะมาสอน combo ท่าที่มันยากขึ้น advance ขึ้นนะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยเอาไปขั้นพื้นฐานก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปในส่วนของวิธีการเดินเกมต้นกลางและก็ late game เนี่ยผมจะทำคลิปแยกให้ในคลิปต่อไปนะครับฝากทุกคนมากดติดตามที่ช่อง YT ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ